สวัสดีทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุด Nu Skin 180 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุด Nu Skin 180 นี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 5 รูปแบบ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัว Face Wash ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในแง่ของการทำความสะอาดผิวหน้าของทุกท่านในทุกๆวันนั่นเอง ตัวถัดมาเนี่ย Skin Mist ก็จะเป็นสเปรย์นะคะที่ทำให้ทุกท่านสามารถได้รับสารอาหารต่างๆ ในการบำรุงผิวทั้งใบหน้าและลำคอเลย และก็ยังมีตัว Day ตัว Night นะคะที่จะทำให้ทุกท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น และอีกหนึ่งตัวนะคะนั่นคือตัว Fluid นะคะที่จะเป็นเซรั่มในการบำรุงผิวของทุกท่านเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกๆเช้าแล้วก็เย็นเลย ผลิตภัณฑ์ตัวแรกก่อนเลยนะคะตัว Face Wash ส่วนผสมหลักๆที่อยู่ใน Face Wash นี้นะคะเราใส่วิตามินซีลงไปนะคะซึ่งทุกท่านรู้จักกันดีอยู่แล้ววิตามินซีประโยชน์มากมายเลยในแง่ของการเพิ่ม สารต้านอนุมูลอิสระนะคะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยถูกขจัดจากอนุมูลอิสระที่เราเผชิญในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นมลพิษแสงแดดที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความหมองคล้ำและเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดริ้วรอยได้ตามมานะคะส่วนผสมที่เป็นวิตามินซีที่อยู่ใน Face Wash ของเรานี้นะคะก็จะมีความเข้มข้นและมีความคงตัวที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการบีบตัวโฟมออกมาจากหลอดของ Face Wash และทาลงไปบนใบหน้าของทุกท่านเพื่อถูวนจนเป็นฟองและทำความสะอาดผิวหน้าของเราเนี่ยทุกท่านก็จะได้รับวิตามินซีแบบเต็มๆเลย แล้วก็มีความคงตัวด้วยในแง่ของการช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยปรับสภาพสีผิวของทุกท่านด้วยเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีสารสำคัญนะคะที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอีกมากมาย ที่จะช่วยปกป้องนะคะป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นต่างๆ ให้กับผิวของทุกท่าน แล้วก็ยังช่วยลดอนุมูลอิสระที่เราเผชิญในแต่ละวันได้อีกด้วย วิธีการใช้ก็ง่าย ๆ เลยใช้เป็นโฟมล้างหน้าให้กับทุกท่านเลย เราสามารถล้างหน้าได้ทั้งตอนเช้า แล้วก็ตอนก่อนนอนได้เลยนะคะ โดยการบีบโฟมตัว Face Wash นี้ออกมา แล้วก็ถูวนบนใบหน้าที่เปียกสักเล็กน้อยนะคะ จนเกิดฟอง หลังจากนั้นก็ล้างหน้าออกแล้วก็ซับหน้าของเราให้แห้งด้วยผ้าเช็ดหน้าของเราได้ตามปกติได้เลย ตัวถัดมาเนี่ย Skin Mist นะคะจะเป็นตัวสเปรย์ที่จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวของทุกท่านลดเลือนริ้วรอย กระชับผิวต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวให้กับทุกท่านได้ดีอีกด้วยนะคะ เราก็สามารถสเปรย์เนี้ยลงไปบนใบหน้าแล้วก็ลำคอได้ทุกๆวันในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลย เช่นเดียวกันกับตัวเซรั่มนะคะที่เราจะหยิบมาใช้ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นได้เลยนะคะ สารสำคัญที่อยู่ใน Skin Mist นี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยแหละ ซึ่งจะมีผลนะคะทำให้ ผิวของเราเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้น ลบเลือนริ้วรอยได้เมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวของเราต่างๆ ได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีสารสกัดนะคะที่ยังช่วยลดขนาดของรูขุมขนให้กับทุกท่านได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมีผิวที่ตึงกระชับมากยิ่งขึ้น และดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากการใช้อย่างต่อเนื่องก็หยิบ Skin Mist นี้มาสเปรย์ในทุกเช้าแล้วก็เย็น แล้วก็ยังมีนะคะตัว Day แล้วก็ตัว Night นะคะที่จะให้ทุกท่านได้หยิบขึ้นมาใช้เป็นลำดับสุดท้ายของการใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้เลยนะคะ ตัว Day ก็ใช้ในตอนกลางวัน ตัว Night ก็ใช้ในตอนกลางคืนนะคะ ตัว Day เนี่ยก็จะยังมี SPF 18 ได้อีกด้วยนะคะ ก็จะช่วยปกป้องแสงแดดจากปกป้องผิวจากแสงแดดได้แบบอ่อนๆนะคะ มีส่วนผสมของ zinc oxide ก็จะช่วยปกป้องรังสี UVA แล้วก็ UVB รวมไปถึงสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆเนี่ยก็จะช่วยลดความหย่อนคล้อยนะคะ ป้องกันการเกิดริ้วรอยต่างๆทำให้ผิวแลดูมีสุขภาพดีเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง และก็ยังมีสารที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นสู่ผิวให้กับทุกท่านด้วย ในส่วนผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว night นะคะที่เราจะหยิบมาใช้ในตอนกลางคืน ก็จะยังช่วยนะคะมีสารสำคัญจากธรรมชาติต่างๆนะคะที่จะคืนความมีชีวิตชีวาสู่ผิวให้กับทุกท่าน ปรนนิบัติผิวในตอนที่เราพักผ่อนนะคะแล้วก็จะมีสารสำคัญต่างๆ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวของทุกท่านด้วย แล้วก็ยังปกป้องความชุ่มชื้นให้กับผิวของทุกท่านในอย่างที่ทุกท่านหลับไหลได้ดีอีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือ 1 เซตของตัว Nu Skin 180 นะคะที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ย มีผิวที่ดูดีมากยิ่งขึ้นหลังจากการใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ แล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื้นสู่ผิวของทุกท่านได้ดีอีกด้วยค่ะ